สวัสดีค่ะโมเราโบ๊ะบ๊ะพากินนะคะ วันนี้โมเราพามากินไอ้อ้ายค่ะ นี่เลยค่ะ ไปเลยค่ะ มาค่ะเรามาตักกันในฉ่ำๆที่นะคะ นี่นะคะอย่างตั้งเส้นไล่เส้นนะคะ เส้นมาม่าเส้นหมี่เส้น เส้นมันก็ยังนะคะ โอ้ถึงก็ตักกันฉ่ำๆเลยทีนี้ยังหลกชิ้นนั่งลูกชิ้นสารพัดเลยค่ะ มีหนังซาลาเปาอะไรมั่งหมูอะไรของข้าวซอสเพนนะคะอ่าน้ำน้ำก็ยังนะคะน้ำอันนี้เป็นน้ำจิ้มของกันนะคะอย่างซ้ำรสอะไรมั่งถึงก็ยังอันนี้นะคะน้ำจิ้มงาหูแล่ตักตานุงหู น่ากินของเขาเลย นี่นะคะก็จะเป็นน้ำซุปของทางร้านนะคะ ก็จะเป็นมารานะคะ อันนี้ก็จะเป็นมารานุ่มซอสนะคะ ของเขาอยู่น่ากินแล่ตานุ่งอือแล่ตักอ่ะ เตือนนี้ของฟรีค่ะคาดไม่ได้เลยค่ะนี่ตักได้ไม่อันเลยค่ะนี่ก็จะเป็นเฉาก๊วยนุ่มซอสค่ะ อืมบั่มเข้าไปแล้วค่ะบั่มเข้าแล้วค่ะ อืมตักเข้าแล้วค่ะใส่น้ำนุ่มซอสนะคะอันนี้น้ำอันนี้น้ำเชื่อมน้ำเชื่อมค่ะน้ำเชื่อมบอมเข้าไปค่ะ อืมบอมเข้าไปแล้วค่ะ ฮือฮืออันใส่เข้าไปเลยค่ะใส่ไปเลยใส่ไปเดี๋ยวค่ะ ทีก็ใส่น้ำใส่น้ำแข็งนะคะ เย็นเย็นกินลังกินมาลาเสร็จนะคะร้อยบ่อร้อยของเขา ตักไม่อันเลยนะคะ อืม เสร็จก็รับบ้านไปนอนที่บ้านค่ะน้อยพุ่งพลุยไปเลยค่ะ